เราทำบ้านเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ
ไปเลยไปทำบ้าน
เอ้ยอย่าเพิ่งไป วันนี้นะครับมาพบกับพี่อาชีและน้อง
เอามันเอาวิวเอาบัตรปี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 
อ๋อดี
ปี ว้าย
วันนี้ครับมาพบกับพี่อาชีและน้องโคโค่ครับในช่องลูกโป่งทีวีนะเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา
ดอ
แป๊บนึงมานี่ก่อน
ไป
เราจะมาผจญภัยสร้างบ้านกันนะครับ
ไปเลยมานี่
นี่เราก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์ในกระเป๋าไว้แล้วเอากระเป๋ามาให้เพื่อนดูหน่อยที่มีอะไรบ้างเอามา
มีน้ำ
นี่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับอย่างแรกเลยเราก็มีน้ำนะครับเตรียมไว้กินนะครับ
มีโทรศัพท์ด้วย
อ๋อครับแล้วก็มีอาหารนะครับไว้กิน นี่มีอาหารไว้กิน มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเริ่มออกเดินทางเลยเราจะไปหาที่พักกัน เริ่มออกเดินทางเลยนะครับไป
ไป
ตื่น
ย่า ไปบ้านย่าครับบ้าน
ไม่ใช่เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลยเราจะสร้างบ้านที่ไหนกันดีอ่ะ
เอามาตรงนี้ป่ะ
ตรงนี้ดีกว่าไหม
ได้
เราจะมาสร้างบ้านตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวตามไปดูเลยเย้ ตอนนี้ครับขั้นแรกครับผมก็จะลากเก้าอี้มานะลากเก้าอี้มา วางไว้ตรงนี้ครับนี่ มาวางไว้ให้มันใกล้ๆกันครับ ให้มันขนานกันนะครับเพื่อนๆโอเค
โอเคได้
สวัสดีค่ะเอ้ยตอนนี้ครับ
เราไม่อยู่ตรงนี้เปล่า
โอเค
อ๋อครับ
แล้วก็ผมจะมาสร้างบ้านกันต่อนะครับผมจะใช้ผ้านะครับปูกับตรงนี้นะครับให้มันเป็นบ้านเรานะครับ
แม่
เป็นที่พักชั่วคราวนะครับ ปูครับปูตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้มันมาติดกับตรงนี้นะครับ มา ตกเลย ไอ้ติดเอาไว้ มาติด
อะไรอยู่
อืม
นี่ครับมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะ เป็นที่ว่างไม่นอนกันแดดกันฝนนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวก็เราก็จะไปหาหมอนแล้วก็ผ้าห่มมานะไปตื่นตื่นตื่น
อ๋อ โอเค เอาน้องไปน้องไปไปเลย
ไปเลย นี่เจอหมอนด้วย เราเจอหมอนด้วย นี่ครับเราเจอหมอน
อืม
เราจะขนหมอนไปเลยช่วยกันขนไป ฮึบฮึบขนไปก่อน
นั่นน่ะก็โอ
เดี๋ยวค่อยเอาไปขนหมอนไปก่อนฮึบ
ตูตู
ฮึบ
ตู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 
ฮึบฮึบ
ตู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 
ขนหมอนไป
ไป จ้า เอา
เอาหมอนมาวาง
อ้าวพี่อาชีลูกที่กระเป๋าให้น้องเลยค่รับเดี๋ยวน้ำหล่นครับ
นี ไป ไป
เดี๋ยววางของไว้ก่อนนะเนาะเอาวางกระเป๋าไว้ก่อนนะครับ โอเค
ไป
ไปต่อเราไปหยิบผ้าห่มกันต่อครับ
นี่ไง
ชัว
นี่ไงบ้า
โอเค
จุไปไหนบ้า เนี่ย
ไป ไปกินเลย
ไป
ไปเริ่มมืดแล้วเห็นไหมตรงนู้นเริ่มมืดแล้วเรารีบวิ่งไปที่พักเราก่อนดีกว่า
ทำไมตรงนี้แล้วกระมัง
ไป
โอเค
ว้า เริ่มมืดแล้วครับดวงอาทิตย์ กำลังจะตกแล้วนะครับ นี่ก็ช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะก่อกองไฟกันเลยนะ เอาผ้าห่มมาผืนนึงมาเป็นเชื้อเพลิงก่อเอาผืนนี้แล้วกันนะครับใหญ่ดี <laughs> จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะก่อกองไฟเลยนะครับโอเค เพื่อนนะครับนี่เราก็ได้แกะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้แกะขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอา
เอาวางนี้
เดี๋ยวกินขนมปังปูอัดกันเลยครับ อร่อยมากเลย น้องมาเร็ว มาป้อนหน่อย น้องก็ได้ไปแล้วนะครับขนมปัง
น้องไม่นอนตรงนี้อ่ะ
ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับข้างใน ถูกไหม
น้องเอ๊ะมาดูแล้วฮ่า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 
อร่อยมากๆเลยใช่ไหม
มันจะ
ป้อนกันป้อนกัน งำงำ
อร่อย
น้องบอกอร่อยครับ อร่อยมากๆมั้ง
น้ำเหมือนครับ มีอะไรด้วยนะ
เดี๋ยวก็กิน พรุ่งนี้ โอเคนะครับนี่ก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยว ผมกับน้องโคโค่ก็จะเตรียมตัวนอนกันเลยนะครับไปกินอาหารก่อน
นอนครับนอน
แล้วก็นี่ครับ น้ำ หลังกินขนมปังเสร็จนะครับ แน่ ขอด้วย โอเคครับเราจะตัดภาพไปตอนที่เรานอนกันเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ก็มืดแล้วนะครับเราก็จะนอนกันเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมันมืดแล้วโอเคนอนกันเลยราตรีสวัสดิ์
Happy birthday.
โอ้เช้าแล้วเนี่ยไม่เรียกพี่เลย แม่เช้าแล้ว เย่แต่ยังง่วงอยู่เลยอะนอนก่อนดีกว่าไหม นอนก่อนดีกว่าไหมเนี่ยเนาะ นอนก่อนดีกว่าไหมเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูป
ได้
อยู่นี่นอนนิ่งๆเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปเป็นภาพหน้าปก หน้าปก หน้าปก <laughs> โอเคครับเรามากินอาหารเช้ากันเลยนะครับเย่ ไหนดูนะขอดูหน้าน้องหน่อย โอเค เราก็จะกินอาหารเช้ากันเลยนะครับ นี่เช้าแล้ว
ด้วย มีด้วย ไป
เราจะกินช็อกโกแลตนี้นะครับ เฮ้ยน้องอย่าไปจับกล้องเลย มาให้เพื่อนๆดู
ว่าย
ให้เพื่อนๆดูเรากินช็อกโกแลต
นี่ไงเพื่อน
ใช่ เพื่อนๆกิน เลยให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูด้วย
ๆคือไงนะ
หวานๆครับมีถั่ว
มันไหนอ่ะ
มีถั่วด้วยนะมีถั่วอยู่ในช็อกโกแลตด้วย
หวานมาก ครับ
เรากินช็อกโกแลตเป็นอาหารเช้านะครับ
ครับ
น้องวิ่งไปนู่นแล้ว
แล้วก่อนนะ
อร่อยมากเลย แกะกินให้หมดนี่ครับช็อกโกแลตหน้าตา แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนึงให้น้องด้วยเอาไหม แบ่งกันกินครับแบ่งปัน นมอัดเม็ดรสช็อกโกแลต แกะ แกะ นมอัดเม็ดรส ช็อกโกแลต กิน กิน เข้าไปกินข้างในแล้ว กินน้ำ เพื่อไม่ให้ช็อกโกแลตติดฟัน ตาน้องกินอ่ะ กินอันนี้เป็นของว่างเล่นนะครับอร่อยมากเลยนมอัดเม็ด ตรงหน้าปกนะครับ ก็จะเป็นรูปตัว M นะตรงนมอัดเม็ด มัน
กดได้
จะเป็นรูปตัว M กินเลย ดูน้องครับ อร่อยมากน้องก็นอนอยู่ครับ <coughs> โอเคครับวันนี้ครับเราก็ได้จบภารกิจของเราแล้วนะใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะ
อด อด อดอดอะไรเอาไปเรียกมาเลย
ใช่ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้ ไปด้วย
โอ้ช่วยด้วย